เราเจอกันวันอะไรคะ
วันพุธ
วันพุธสี
เขีย
เขียว
ว
1กับ 1อ่านว่า10อะไรคะ
เอ
11มี1กับ1เดือนมิอะไรคะ
วิชา
มิถุนายน พ.ศ. 2568 วันนี้เราเรียนหน่วยเรื่องครอบครัวของเรา เด็กคะ วันนี้เราเรียนหน่วยครอบครัวของเรา ครอบครัวของเรามีคุณพ่อ
คุณแม่
คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย มีพี่ชาย น้องชาย พี่สาว น้องสาว ลุง ป้า น้า อา ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเรียนคำคล้องจองกันก่อนค่ะ
หนูไม่มีพี่กับน้อง
เด็กๆพูดตามครูมิ้นนะคะ
ไม่มี
คำคล้องจอง
คำคล้องจอง
ครอบครัวของฉัน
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 มีกันมากมาย
มีกันมากมาย
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
มากมายดูแล
มากมายดูแล
ยังมีอีกหนอ
ยังมีอีกหนอ
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่
ที่คอยดูแล
ที่คอยดูแล
รักแท้ห่วงใย
และห่วงใย
ครอบครัวของฉัน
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 มีกันมากมาย
มีกันมากมาย
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
มากมายดูแล
มากมายดูแล
ยังมีอีกหนอ
ยังมีอีกหนอ
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่
ที่คอยดูแล
ที่คอยดูแล
รักแท้ห่วงใย
รักแท้ห่วงใย
คำคล้องจองที่ครูมิ้นนำมาให้ในวันนี้เขาพูดเกี่ยวกับครอบอะไรคะ
ครอบครัว
ครอบครัวของฉันมีคุณปู่ มีคุณย่า มีคุณตา มีคุณยาย มีคุณพ่อ
มีคุณแม่
แล้วก็มีคุณแม่ แล้วก็มีพี่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีน้องใช่ไหมคะ
ไม่มีน้อง
เด็กๆดูค่ะ
มีแต่
คำศัพท์ในวันนี้ family พูดตามค่ะ family
Family
แปลว่าครอบครัวของเรา
แปลว่าครอบครัวของเรา
family
Family
แปลว่าครอบครัวของเรา
แปลว่าครอบครัวของเรา
ดูค่ะ คำคล้องจองครอบครัวมีสุข
คำคล้องจองครอบครัวมีสุข
ครอบครัวของฉัน
ครอบครัวของฉัน
นั้นมีตายาย
นั้นมีตายาย
ใจดีเหลือหลาย
ใจดีเหลือหลาย
มาช่วยดูแล
มาช่วยดูแล
ในนี้ก็จะเห็นว่ามีกันหลายคนเลยนะคะ มีคุณปู่ มีคุณย่า มีคุณพ่อ มีคุณแม่ มีลูกนะคะ ทั้ง3คนนะคะ แล้วก็มีพี่ นะคะ ยังมีอีกหนอ
ยังมี
คุณพ่อคุณแม่ ท่านคอยดูแล รักและห่วงใย ภาพนี้ก็จะเป็นภาพคุณพ่อกับคุณแม่แล้วก็คุณลูกนั่งอ่านหนังสือกันอยู่เห็นไหมคะ นั่งกันอย่างเรียบร้อยเหมือนเมื่อวานนี้ที่เราอ่านหนังสือนิทานกับคุณพ่อคุณแม่จำได้ไหมคะ คำศัพท์ในวันนี้นะคะคำแรก brother brother แปลว่าพี่ชายน้องชาย Grandfather grandfather แปลว่าคุณตาคุณปู่ Grandmother แปลว่าคุณย่าคุณยาย Mother แปลว่าแม่
แปลว่าแม่
Father
Father
แปลว่าพ่อ Sister
Sister
แปลว่าพี่สาวน้องสาว
แปลว่าพี่สาว
Grandfather แปลว่าอะไรคะ คุณตาคุณยายคุณตากับคุณปู่ Grandfather คุณตากับคุณปู่ Grandmother คุณย่ากับคุณยาย Father คืออะไรคะ คือคุณอะไร คุณพ่อ Father พูดค่ะ
Father
คุณพ่อ
คุณพ่อ
Mother
Mother
คุณแม่
คุณแม่
Sister
Sister
พี่สาวน้องสาว Brother พี่ชายน้องชาย นั่งให้เรียบร้อย นี้คือรูปใครคะ
ลูกคุณตา
คุณปู่คุณตา Grand อะไรคะ Grandfather เป็นคุณปู่กับคุณตา Grandfather ต่อไปนะคะ ต่อไปรูปใครคะ
ลูกคุณยาย
คุณย่าคุณยาย Grandmother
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 คุณย่าคุณยาย ต่อไปรูปใครคะ
ลูก
เด็กผู้ชายใช่ไหมคะ เป็นพี่กับน้องใช่ไหมคะ พี่ชายน้องชาย
พี่ชายน้องชาย
Brother brother
ยังไม่เสร็จ
พี่ชายน้องชาย
พี่ชายน้องชาย
ต่อไปรูปใครคะ
คุณพ่อ
คุณพ่อ Father
Father
คุณพ่ ต่อไปรูปใครคะ
ลูกคุณแม่
รูปคุณแม่ mother
Mother.
คุณแม่ ต่อไปรูปใครคะ เด็กผู้หญิงสองคนพี่สาวน้องสาวใช่ไหมคะ Sister
Sister.
พี่สาวน้องสาว
พี่สาวน้องสาว
อ่ะคำศัพท์ในวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เด็กๆดูนะคะ นั่งเก็บขาค่ะ ใครนั่งเหยียดขา แสดงว่าไม่มีระเบียบ ฝึกระเบียบวินัยให้กับตนเองนะคะ เด็กๆคะฝึกทักษะความอดทนด้วยนะคะ รู้จักการรอคอยด้วยนะคะ เด็กๆดูนะคะ หน่วยครอบครัวของเรา ให้เด็กๆเขียนชื่อสมาชิกในครอบครัวและระบายสีให้สวยงาม รูปแรกรูปคุณย่า grandmother
Mother.
ต่อไปรูปคุณปู่กับคุณตา grandfather
Grandmother.
ต่อไปรูปคุณแม่ mother
Mother.
ต่อไปรูปคุณพ่อ father
Father.
คุณพ่อต่อไปรูปพี่สาวน้องสาว sister
Sister.
ต่อไปรูปพี่ชายน้องชาย brother
Brother.
ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะให้สวยงามเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดแล้วระบายสีทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
อ่ะ พัตเตอร์ลุกครับไปหยิบอุปกรณ์ พิชชาลุกค่ะ เคสลุกค่ะ นั่งกลุ่มเดียวกันค่ะ นั่งด้วยกันนั่งกับพัตเตอร์ค่ะ พัตเตอร์นั่งตรงไหน พัตเตอร์จะนั่งตรงไหนครับ นั่งด้วยกันค่ะ น้องคินกราฟเซนจิครับ นั่งด้วยกัน หยิบอุปกรณ์นั่งด้วยกันค่ะ ไปนั่งอีกโต๊ะนึงค่ะ ต่อไปโชอี้ มิลิน พีทนั่งด้วยกันค่ะ เซนจินั่งโต๊ะนี้ครับ นั่งกับเพื่อน พีทไปด้านนู้นครับ โชอี้ไป มิลินไป โชอี้15ไงครับ มิลิน12 15หยิบเลยค่ะ อันสุดท้ายไงคะ
อยากไป
อันสุดท้ายโชอี้ ข้างล่างครับ อันสุดท้าย หยิบเลยครับ พิชชาบอก อ่ะ บอกสิคะ เก่งมากค่ะ พัตเตอร์ หยิบค่ะ ต่อไป พีทไปนั่งกับมิลินค่ะ พีทไปนั่งกับมิลิน โชยี่ไปนั่งกับมิลินค่ะ ไปนั่งโต๊ะนู้น ต่อไปแฟรงค์เชิญค่ะ ไทม์เชิญค่ะ ตองขวัญเชิญค่ะ เบนเชิญค่ะ นั่งโต๊ะเดียวกันและไม่คุย ใครมีเสียง ถ้ามีเสียงจะให้ออกไปข้างนอก ออกไปนั่งสมาธิ